แม่ยกใจหายฟอส สิทธิชัยพระเอกหมอลำหน้าหวานประกาศลาออกจากคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ให้เหตุผลที่เชื่อว่าหลายคนจะเข้าใจ ฟอส สิทธิชัยพระเอกหมอลำประกาศลาออกจากคณะระเบียบวาทศิลป์ ทำเอาเหล่าแม่ยกใจหายเมื่อสถานการณ์ตอนนี้ฟอส สิทธิชัยพระเอกหมอลำรูปหล่อจากคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ออกมาแจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจฟอส สิทธิชัยประกาศออกจากวงหมอลำพร้อมให้เหตุผลที่เชื่อว่าพ่อยกแม่ยกต้องเข้าใจอย่างแน่นอน โดยฟอส สิทธิชัยพระเอกหมอระเบียบวาทศิลป์ได้ระบุข้อความถึงเหตุผลที่ต้องการลาออกว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวเรื่องสุขภาพ ขอบพระคุณพ่อเอพ่อเกียรและทีมบริหารทุกท่านที่เมตตาให้โอกาสเด็กน้อยบ้านนาได้ฝึกฝนและพัฒนาต่อยอดในทุกๆด้านเทิงเวทีอันทรงเกียรติทรงคุณค่าสำหรับผม ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องน้องศิลปินและทุกๆคนในวงที่คอยช่วยเหลือให้ความรู้ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับให้ได้มอบความสุขด้านหน้าเวทีให้กับแฟนเพลงแฟนหมอลำสู่คนครับอาจ จะยังบอกเก่งมีผิดพลาดแน่แต่ในระยะเวลาปีกว่าๆผมเต็มที่และภูมิใจที่สุดแล้วครับ ที่ลืมบอกได้เลยขอบพระคุณแม่แม่พี่พี่พี่น้องแฟนคลับสู่คนขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่คอยสนับสนุนคอยเป็นแรงเชียร์แรงใจ และให้โอกาสให้ทุกอย่างกับผมจึงได้มีฟอส สิทธิชัยในมือนี้ขอบพระคุณบ้านฮักทุกๆบ้านครับขอบคุณที่ฮัก และเมตตาเด็กน้อยบ้านนาคนนี้ ผมยังจะสร้างผลงานในพื้นที่ที่ผมสามารถเฮ็ดได้ เพื่อตอบแทนพี่น้องแฟนคลับสู่คนต่อไปครับขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีในทุกๆเรื่องทุกอย่างสมหวังตามที่ตั้งใจ 01032023 ลาไกลบรอได้ลาจากฟอส สิทธิชัยท่ามกลางคอมเมนต์ส่งกำลังใจจากแฟนคลับเป็นจำนวนมาก